สวัสดีครับพบกับช่องพ่อครัวหัวล้านนะครับวันนี้เราอยู่กับเซตขนมจีนอาหารของทางใต้ มันก็จะมีขนมจีนชุดหนึ่งแบบนี้นะครับนี่ถุงหนึ่งประมาณโลหนึ่งนี่เป็นขนมจีนเส้นสดนะทางใต้ชอบกินขนมจีนเส้นสดกัน นี่เป็นน้ำยาลักษณะจะเป็นน้ำยาป่านะครับวิธีการทำน้ำยาป่าก็ใช้เนื้อปลาตำกับเครื่องแกงเนื้อปลาเนี่ยต้องไปต้มก่อนเครื่องแกงก็เป็นเครื่องแกงเผ็ดใส่กะปิปลาลงไปนี่ก็พอละสำหรับวิธีการกินเราก็หยิบขนมจีนใส่ในถ้วยได้เลยนะแล้วก็ ราดน้ำท่วมๆนี้เลยเอาน้ำข้นๆนะเรากวนให้ตะกอนมันขึ้นก่อนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถั่วงอก นี่ก็จะเป็นแตงกวาจะเป็นถั่วอยู่ข้างบ้านแตงกวาอยู่หน้าบ้านอันนี้ก็เรียกเป็นพวกผักดองนะครับ มันคล้ายๆส้มตำอ่ะมีมะละกอแตงกวา ดองในพวกน้ำส้มสายชู ใส่ลงไป อีกอย่างหนึ่ง ของที่ขาดไม่ได้ไก่ทอดไก่ทอดของทางพัทลุงเราจะหาไก่ทอดกินแบบนี้ได้ก็จะเป็นจังหวัดตรังพัทลุงนครศรีธรรมราชไก่มันจะมีรสชาติเค็มๆคนละสูตรกับไก่ทอดหาดใหญ่นะ นี่ จุดเด่นอยู่ตรงหนังมัน ฟินมาก ที่พัทลุงเราจะเห็นขนมจีนแบบนี้ได้อยู่ริมทางนะแล้วเพื่อนๆเห็นเป็นพวกศาลาเนี่ยจะมีคนรุมเยอะๆอันนั้นก็คือร้านขายขนมจีนก็จะขายเช้าตั้งแต่6 โมงจนถึง9 โมงร้านก็ปิดแล้วในร้านก็จะมีขนมจีนไก่ทอดแล้วก็พวกขนม อันนี้เรียกขนมรังต่อเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้เป็นเหมือนขนมรังผึ้งนั่นแหละอย่างนี้เอาเข้าปาก เป็น สิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้ว มีอีกชนิดหนึ่ง นี่ก็คือขนมปำหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ มันทำมาจากไม่จะเป็นพวกตาลโตนดนะฮะโรยพวกมะพร้าวไปจะเป็นมะพร้าวขูด โรยนี้ หอมแม่ง กลิ่นตาลโตนดลอยมาเลย ของหากินยาก ฟินาเล่มาเที่ยวพัทลุงแนะนำนะฮะกินขนมจีนกินขนมรังต่อแล้วก็กินขนมปำขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่สวัสดีครับ